นายจตุพัฒน์ เลิศสหกุล กรรมการหอการค้าจังหวัดตราด และผู้ประกอบการส่งออกชายแดน ได้เผยถึงมาตรการผ่อนผันให้ส่งสินค้าไปกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดตราดและจันทบุรี ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แม้ว่าจะมีข้อจำกัดตามกรอบของคณะกรรมการ IBC แต่ก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการได้บ้างนะครับ หลังปิดด่านหาดเล็กมานานกว่า 2 เดือน ส่งผลให้รายได้จากการส่งออกที่เคยสูงถึงวันละเกือบ 100 ล้านบาท กลายเป็นศูนย์ สร้างผลกระทบรุนแรงต่อผู้ค้าและแรงงานชายแดนครับ ด้านนายทศพล เครือลอย อีกหนึ่งกรรมการหอการค้าจังหวัดตราด และผู้บริหารโรงงานน้ำปลาสามกระต่าย ย้ำว่าแม้จะผ่อนผันให้ส่งสินค้าได้ แต่ว่าการฟื้นตัวอาจจะต้องใช้เวลา เพราะตลอด 2 เดือนที่ผ่านมา ลูกค้ากัมพูชาหันไปใช้สินค้าจากเวียดนามแทน อีกทั้งต้นทุนการผลิตฝั่งไทยยังสูงกว่า ทำให้ตนต้องลดการผลิต หยุดเครื่องจักร และขายเฉพาะในจังหวัดใกล้เคียง เพื่อที่จะรักษารายได้ให้กับลูกจ้าง ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงวิงวอนให้คณะกรรมการ RBC และ GBC เร่งกำหนดมาตรการที่ชัดเจน เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจชายแดนที่ซบเซา และสร้างความเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ทางการค้าของไทยและกัมพูชาอีกครั้งครับ